บอกคำที่ผสมสระอาและมีตัวสะกดมาตราแม่กมพร้อมแล้ว เริ่ม
สาม
สามสออามอสามถูกต้องนะคะ รับไปหนึ่งคะแนนต่อไปค่ะเด็กหญิงบุญช่วย
ม้า
ม้า
มอ
มอ
มอสระอามอไม่โฮม้า
อ้าวอันนั้นมันมีมีตัวสะกดเลยค่ะอันนั้นมันแม่กอกา
ผิดค่ะผิด
มออามาไม่โทมะนี่ถ้าตอบผิดจะโดนเขียนหน้า อ่า ไป
ยาม
ยาม ยามมีไหมยามยออามอยามถูกต้องนะคะเราไปหนึ่งคะแนน
มอสระอามอม้าม
ยังยังยังสะกดไม่ถูกค่ะยังสะกดไม่ถูก
มอสระอามอไม่โฮม้าม
อ่าถูกต้องนะคะ รอดไปรอดไปม้ามคืออะไรคะเด็กหญิงบุญช่วยม้ามอ่ะ
ม้ามคือเครื่องในทั้ง
จออามอจาม
จออามอจามถูกต้องนะคะรับไปหนึ่งคะแนน อ่า
ตอสระอามอตาม
ตออามอตามถูกต้องนะคะรับไปหนึ่งคะแนน คำต่อไปค่ะ
ก้าม
ก้าม สะกดค่ะ
กอ รออามอกามไม่โทก้าม
ถูกต้องนะคะก้ามเนี่ยกรออามอกามไม่โทก้ามค่ะ
หอสระอามอไม่โฮห้าม
ห้ามหออามอหาไม่โทห้ามถูกต้องนะคะ เก่งมากเก่งมาก
ล้าง
อะไรนะคะ
ล้าง
ล้าง
รออางอล้างไม่โทล้าง
อันนั้นมันแม่กงค่ะมันแม่กงแม่กง แม่กงงองูสะกดมาเลยค่ะโดนโดนโดนด้วยโดนด้วย
เอาแก้ม ลูกหัวใจไม่เอาแก้มค่ะแก้มเอาแก้ม
ไม่ได้สิคะตามบทลงโทษ
เดี๋ยวค่ะขอดูก่อนติ้นปะเนี่ย
มา
ติ้นเปล่า
มา
ติ้นนี่ติดทนเลยนะ ติ้นล้างไม่ออกนะ
เออ ไม่ใช่ของแกเหรอ
ยายค่ะ
เหรอ นี่นี่นี่ยายให้คำนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อะไร
ไม่รู้อ่ะชอชอช้างชอช้างสระอามอไม่โฮ อะไร
เขาก็บอก
ไม่มีไม้โทร
ไม่มีไม่โฮเหรอ
ไม่มีไม้โทรค่ะไม่มีไม้โทร
เหรอ
ใช่ค่ะไม่มีไม้โทร
อ่านว่าไง
ชออามอ
ชออามอช้าง
ชออามอช้างผิดค่ะชออามอช้างแล้วมันก็เป็นคำซ้ำด้วยมาโดนลงโทษ
เหรอ
แก้มแก้ม
นี่โดนลงโทษไป
ข้ามค่ะ ขออามอค่ะไม่โทรข้าม
ถูกต้องนะคะขออามอค่ะไม่ถูกข้าม อีกสองคำค่ะอีกสองคำ
สอสอสอเสือสระอามอไม่หก สออำสาม
สออำสาม <laughs> สออำสามมีที่ไหน
สามสาม
สะกดค่ะ
สามเหรอ สอเสือสระอามอ มอม้า
อ่านว่า
อ่านว่าสาม
เก่งมากค่ะ ถูกต้องนะคะ อ้าวคำสุดท้ายค่ะคำสุดท้าย
ครูใบ้หน่อยค่ะ
คำสุดท้ายค่ะ คำสุดท้ายค่ะ
ใบ้หน่อยค่ะ
เวลาเราจะทำกับข้าวเราต้องจับจับอะไรคะ
จับด้าม
จับอะไรคะ
ด้าม
สะกดว่าไงคะ
ดออามอดามไม่โทด้าม
ถูกต้องนะคะ
เฮ้
เก่งมาก นี่ก็เป็นตัวอย่างคำผสมสระอาและมีมาตราตัวสะกดแม่กมค่ะ